โอ้โห โอ้ กระสง นะ นี่ ไซส์ประมาณสัก 4-5 ขีดวันตัวสีเทาอีกแล้วทุกคน สวัสดีครับวันนี้พ่อแรงตายแล้วนะ นี่มาตีปลาชอนรอบบ่อกุ้ง นะ มันจะเป็นน้ำกลอยนิดๆหน่อยๆครับมันมีน้ำขึ้นน้ำลงครับตรงนี้ นะ เดี๋ยวเดินตีรอบ ครอบ บ่อกุ้งนะเดี๋ยวผมจะจ่ายคิวเดซ Z1 นี่จะเป็นตัวสีเทาหรือว่าสีเขียวแล้วแต่จังหวะนะนี่ Z1 แล้วก็ ZT ตัวนี้เป็น 3.5 เซนนะ แบต1โอซองใบริ้วครับ นะ ตัวนี้ตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ตัว60 บาทครับ เอ้ย60ว่า70ตัว70ตัวนี้ตัว100เหมือนเดิมครับ นะใครสนใจ ลองเข้าไปเลยใน TT นะเดี๋ยวปักลิงก์ตั้งไว้ให้ นะเดี๋ยวไปเล่นทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมมาตอนเช้า ลงเก็บห่านเช้าเลยว่า ที่มีตัวมากมาย นะเดี๋ยวไปเล่นทุกคน โอ้ย
มาแล้วทุกคน
นี่ทุกคนแต้มแรกมาแล้ว กัดยางคิวเดซ Z1 ตัวสีเทาไปนะ นี่ ไซส์ประมาณสัก 4-5 ขีดได้มั้งน่าจะครึ่งกิโลได้ครับนะ กับหมาย มันเป็นคลองน้ำก่อยครับแล้วก็ผักกระเฉดมันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วตอนนี้ อากาศร้อนทำให้ผักกระเฉดเนี่ยมันเริ่มเหี่ยวเริ่มตายนะแล้วก็ปลามันเริ่มขึ้นได้นะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกบยางคิวเดซ Z1 จ้า
อืม
ได้รูปได้รูป เนาะ
อืมไหน
ไอ้จ้ะ ตามมาถึงนี่เลย ไอ้จ้า ไอ้จ้า ยังอยู่อีกไหม
อืม อืม
โอ้โหทุกคน นี่ มันตามอยู่สองรอบเลยครับตัวนี้นะ นี่ผมย้ำแล้วก็แบบเกือบสงสัยไม่ทันนะทุกคน นี่ตัวใหญ่มาก ไซส์ได้สัก 6-7 ขีดหรือว่า8 ขีดนะ นี่กัดกบยางคิวเดต Z1 ตัวสีเทาอีกแล้วทุกคน นี่ไซส์ จ้าหมายนี้หมายเด็ดครับไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน หมาย
อืม ถามแล้ว
มาขึ้นคลิปพอดีตกใจ อัดอย่างเดียวครับอัดอย่างเดียว อย่าส่งครับ โอ้โห กระสง
อืม
กระสง
อืม
นี่ทุกคน ย้อนแสงย้อนแสง ย้อนทุกคนกระสงเฉย ย้อนเลยต่อ ติดช่องตะขอเลยทุกคน นี่ ไม่พลาดครับ ปลากระสงครับปลาที่ว่าห้าอยากนะตอนนี้นะ นี่เลยต่อ กัดกบยางคิวเด็ดแซดวันตัวสีเทาเลยลาวตัวเดิมเลยทุกคน นะ โอเคครับฝากไว้ด้วย
โอ้
ดูดแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมทุกคน
เล่นดูดกันเลย เนี่ย ทุกคนเห็นไหม เล็กเดียวมันดูดเลยทุกคน คือดูดเนียนๆเลยนี่ไซส์ประมาณสัก3 ขีดเลยครับ นะกัดกบยาง QDS Z1 คือหมายแบบนี้ทุกคนถ้าว่าเล่นด้วยกบยางนะคือแนะนำนิดนึงคือแบบไม่ต้องกอเร็วครับกอช้าๆเพราะว่าปลามันไม่มีจังหวะได้จู่โจมครับคือเราเคาะมาเรื่อยๆหรือว่าลากช้าๆเวลาดูดก็คือวัดได้เลยครับ ไม่ต้องส่งเพราะว่าส่งถ้าว่าส่งนี่คือมันจะมุด ติด สวะแน่นอนเรียบร้อย โอเคครับฝากไว้ด้วย
มันมา
มันตัวนั้นก็คือลบมาเลยเดี๋ยวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน
อืม
โอ้ย
อืม
ลุด
ฮะ
ลุด
โอ้โห
ไอ้ย่าคือแบบ คมพอมันกัดปุ๊บวัดปนี้เลยคือมันไม่มีจังหวะได้สวนเลยอันทุกคน
ไม่พ้นเป็นหลักหมายนี่ด้วยนะซูมให้ดู
คือมันเสี่ยงมากเลย
อืม
ไอ้ยา พลาดเลยทุกคน
ไปไม้ต่อไป
เดี๋ยวไปห้ากันไหมทุกคน อ๋อเลยพารามอเตอร์ก่อน อ๋อ สุดจัด ก็บินมาจากไหนอะ ยอดตัวนู้นสองลำ
ต้องลำ
สองเครื่อง เบา
เห็นไหมผม bye bye เขาก็ bye bye ด้วย
เขาไม่ bye bye ด้วยเลย
เออเขาไม่รู้จักเลยเดี๋ยวก็ bye bye พี่เลยเอา
จริงเหรอ แต่น่าจะกัดนะ
มาแล้วครับทุกคน
โอ้โหทุกคน นึกแล้วว่าต้องกัดตัวนี้ นี่ครับ กัดกบยางคีเด็ดอีกแล้วทุกคน นี่เลยสุดเบอร์เลยทุกคน สีเทาตัวเดิมตลอดซ้ายเลยไม่ได้เปลี่ยนที่นี่ทุกคน นี่ฝากไว้ด้วยครับ